ทำงานในประเทศญี่ปุ่นมันกดดันทุกคนเป็นคนจริงจังตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานเขาจ่ายเงินเดือนให้เราเขาก็เลยคาดหวังเราต้องทำงานให้มัน perfect ไปหมดเลยซึ่งเราก็โอเคเป็นการฝึกตัวไปก็ปรับตัวตามได้นะไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าอาจจะติดที่วัฒนธรรมในประเทศเขาเรื่องนี้หน่อยคนไทยก็ให้อภัยแต่ว่าคนญี่ปุ่นเขาจะมันไม่ควรจะเกิดขึ้นบางเรื่องมันมากเกินไปอะแล้วเราก็รู้สึกแย่ตัวเองก็ชอบคิดมากแล้วงานในประเทศยากเรามีความสามารถภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยแต่ว่าเขาไม่ได้เอาเราไปใช้ตรงนั้นมันทำให้เราเครียดบางทีก็ยังเข้าใจทำไมคนญี่ปุ่นถึงโดดรถไฟรู้สึกชีวิตไม่มีความสุขรู้สึกว่าชีวิตไม่มีค่าไปนั่งร้องไห้ที่บันไดหนีไฟทำไมชีวิตยากจังแต่ก็อยากทนเพราะว่าที่บ้านเราไม่ได้สบายขนาดนั้นตอนนี้งานเรากำลังโอเคถ้าเราสู้พ่อแม่จะได้สบายแต่ว่าต้องหาวิธีที่ผ่านตรงนั้นไป ก็เลยนึกถึงตอนที่เรียนพระจอมเกล้าลาดกระบังอาจารย์พูดถึงวัดพระธรรมกายว่าที่วัดมีสอนสมาธิ search หาในอินเทอร์เน็ตมีที่ญี่ปุ่นด้วยเราก็ไปวัดวันอาทิตย์ธรรมดาธรรมดาวันนึงแต่ว่าทุกคนก็มาตักบาตรกันโชคดีว่าตอนนั้นมีสอนสมาธิให้คนญี่ปุ่นคือนั่งยังไม่ได้เป็นมากเราไปแค่ฟังธรรมแล้วไปเรียนคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นที่เป็นพระพุทธศาสนาตอนนั้นก็ยังไม่ได้เข้าใจทำไมวัดพระธรรมกายถึงสอนคนแบบนี้สอนให้คนอยากทำบุญแต่ว่าการนั่งสมาธิที่หลวงพ่อสอนมันช่วยชีวิตเราเลยนะคะมีอยู่ช่วงนึงงานมันกดดันก็เครียดแต่ว่าโชคดีที่เราได้เรียนสมาธิพอเที่ยงเป๊ะรีบไปทานข้าวแล้วไปนั่งทำสมาธิตรงบันไดหนีไฟเพราะว่าตรงนั้นเงียบสุดละมันก็จะมีคนเดินผ่านไปผ่านมาบางคนเขาดูดบุหรี่ก็ไม่ได้สนใจแล้วแบบ moment นี้ถ้าไม่มีตรงนี้แย่แล้วช่วงที่เรานั่งรถไฟไปทำงานเปิดฟังธรรมะ study ของหลวงพ่อเยอะมากก็เลยได้ทราบเป้าหมายของชีวิตจริงๆทำให้หนูคิดได้เราเกิดมาชีวิตเรามีคุณค่ามากๆที่ผ่านมาเราก็ใช้ชีวิตสบายๆมันมีอีกหลายจุดที่เราไปทำมันได้แต่เราแค่ไม่ได้เปลี่ยนตัวเองตรงนั้นพยายามใช้เวลาที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์เริ่มจากทานศีลภาวนาตามที่หลวงพ่อสอนตั้งใจทำงานให้เต็มที่ก่อนนอนสวดมนต์นั่งสมาธิมีปัญหาก็แก้ไปพอทราบเราก็เลยไม่อยากตกบุญแล้วไม่อยากเสียเวลาแล้วก็เลยตั้งใจจะเป็นอาสาสมัครให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าเราปัจจัยไม่ได้เยอะเราก็รับบุญสอนภาษาไทยให้คนญี่ปุ่นเราก็คิดว่าเอาแหละไปทำเป็นทาน ทีนี้วันหนึ่งมีงานกฐินยังไม่มีพิธีกรที่จะแปลให้คนญี่ปุ่นเขาฟังก็เลยได้รับบุญตรงนี้เราอนุโมทนาบุญกับพี่ๆเรารู้สึกว่าเป็นพิธีกรมีความสุขขนาดนี้เลยถ้าเป็นประธานกฐินจะมีความสุขแค่ไหนซึ่งเราเคยเห็นคนที่เป็นประธานกฐินเป็นคนธรรมดาทำงานมีรายได้ธรรมดาเหมือนเราเลยไม่ได้เป็นมหาเศรษฐีมาจากไหนบอกตัวเองว่าทำคนเดียวทำได้เดี๋ยวรอแก่ๆเงินเกษียณเยอะแยะแต่ว่าทำตั้งแต่อายุยังน้อยที่เราแข็งแรงที่เรายังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ข้างๆมันยากนะก็เลยตั้งเป้าเป็นประธานกฐินตั้งแต่อายุยังน้อย ถ้าเรามีเป้าหมายว่าเราอยากจะทำอะไรเดี๋ยววิธีการดีๆก็จะมาเองเมื่อก่อนเนี่ยนุ่นถือว่าไม่ได้ว่าเป็นคนฟุ่มเฟือยอะไรแต่ว่ายังซื้อข้าวกินข้างนอกอยู่เลยทั้งที่ข้าวจานละ 300 บาท มันมีวิธีประหยัดที่ไม่ให้ตัวเองลำบาก ใช้วิธีที่มันสร้างสรรค์เช่นหัดทำกับข้าวทำตั้งแต่ยังกินแทบไม่ได้หรือว่าช้อปปิ้งไม่ช็อปไว้ก่อนเสื้อผ้ายังใส่ได้ตัดตรงที่ไม่จำเป็นออกในขณะที่เราเก็บเงินเป็นประธานกฐินหลวงพ่อสอนอยู่ข้อหนึ่งทำให้เราคิดได้มันไม่ใช่แค่เราตั้งใจทำบุญอย่างเดียวเราต้องดูแลพ่อแม่ให้ดีด้วยไปพร้อมๆกันอันนี้สำคัญทำให้หนูแบ่งมาให้เงินคุณพ่อคุณแม่สอบถามว่าท่านขาดเหลือค่าใช้จ่ายอะไรบ้างอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้เพราะว่าตอนนี้เสาหลักคือเรามันต้องมีปัจจัยเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินเพราะงั้นพ่อแม่เราต้องไม่ลำบากและเราก็ได้ทำบุญประทำกฐินด้วย วันที่เราเดินผ้าไตรปลื้มมีความสุขมากเงินก้อนนี้เราไม่เสียดายเพราะว่าเราเห็นสิ่งที่หลวงพ่อทำมาทั้งหมดทั้งสื่อทั้งวัดที่ไปสร้างต่างประเทศมีที่สอนสมาธิและโครงการบวชให้คนต่างชาติยิ่งทำให้รู้สึกว่าปัจจัยเนี่ยเราได้มีโอกาสช่วยงานหลวงพ่อในวัดไปใช้ได้ทุกสิ่งเราดีใจที่ทำทันเวลาเพราะว่าวันที่เราถวายพ่อยังอยู่ข้างซ้ายแม่อยู่ข้างขวานี่คือเป้าหมายที่เราอยากจะทำเราสู้สำเร็จแล้วก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรที่จะเป็นอุปสรรคเกินใจของเราเพราะงั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องเป็นประธานกฐินอย่างเดียวเรื่องงานก็ราบรื่นบริษัทมีโควต้าสอบด้านต่างประเทศแล้วก็ด้วยการที่เรานั่งสมาธิเนี่ยมันทำให้เราเขียนบอกในสิ่งที่เราอยากจะทำได้ดีแล้วก็สอบสัมภาษณ์ได้ดีมาทำให้สอบผ่านแล้วก็เลยได้ย้ายงานไปที่อเมริกาตั้งแต่นั้นมาก็ชีวิตดีก็คือได้ทำงาน global มาต่อเนื่องเลยที่บริษัทเขาบังคับเรียนเรื่องการลงทุนถ้าอายุยังน้อยเขาจะบอกเลยว่าเป็นเล่นหุ้นได้เพราะคุณยังเสี่ยงได้แต่ถ้าคุณอายุเท่านี้ขึ้นไปต้องซื้อแต่พันธบัตรแล้วคือเข้าใจเลยว่าทำทานก็เหมือนกันยิ่งอายุเยอะยิ่งต้องคิดเยอะว่าทำงานได้น้อยลงเนาะตอนนี้แหละยิ่งทำให้รู้สึกว่าถ้าอายุน้อยๆทำเร็วเนี่ยดีมากเลยประธานกฐินคิดว่าทุกคนสามารถทำได้แน่นอน